ไฮโซลูกนัทควงแฟนสาวจดทะเบียนสมรส เรียกได้ว่าเป็นไฮโซคนดังที่ออกมาประกาศจุดยืนทางการเมืองอย่างชัดเจน และมักจะออกมาเคลื่อนไหวขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่สม่ำเสมอสำหรับไฮโซลูกนัทหรือกิตตีธนากิจอำนวย เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หมื่นล้าน บริษัท Noble Development จำกัดมหาชน ไฮโซลูกนัทนั้นมีกิจการเป็นของตัวเองทางด้านอสังหาริมทรัพย์ และอุปกรณ์การสื่อสาร โดยมีรายชื่อปรากฏในคณะกรรมการบริษัท 2 แห่ง ได้แก่บริษัท Digital Agenda Corporation จำกัด ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดตัวแฟนสาวร่วมอุดมการณ์ว่า ขอบคุณนะคะในทุกๆวันตั้งแต่วันแรกที่ออกมาจากโรงพยาบาล มีคุณคอยเป็นกำลังใจแรงบันดาลใจและแรงผลักดัน ให้ตัดสินใจเดินไปในทางที่ถูก คุณคือเหตุผลที่ทำให้ผมสามารถทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในวันนี้ โดยที่มีคุณช่วยร่วมตัดสินใจ เป็นเพื่อนคู่คิดให้ชีวิตมีความหมาย เป็นความสุขของทุกๆวัน ถึงแม้จะเพิ่งเริ่มต้นแต่อยากจะขอบคุณที่เลือกผม อนาคตถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถทำแน่นอนใจได้ แต่ผมก็ขอให้เราสู้ไปด้วยกัน จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง รักนะครับ #ไปม็อบกันเถอะความรักดีๆรออยู่ ล่าสุดไฮโซลูกนัทก็ได้เดินทางไปที่สำนักงานเขตบางกอกน้อย พร้อมเผยข่าวดีว่าหลังจากที่ขอแอนแต่งงานไปแล้ว แต่ยังคงหาเวลาที่คิดว่าจะเหมาะสมไม่ได้ ที่จะลงรูปงานวันนั้นอย่างไรก็ดีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้ได้ยอมรับว่าทำให้เราเสียใจเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายแล้วเราก็มีกันและกันจึงตัดสินใจจับมือกันไป จดทะเบียนสมรสพร้อมเพื่อนสนิทครอบครัวเป็นพยานในสำนักงานเขตในวันทำการ และหลังไปทำงานต่อมันเรียบง่ายและเติมเต็มหัวใจทำให้รู้สึกว่ามีความหวังมีพลังที่จะต่อสู้เสมอ ไม่ว่าจะต้องเหนื่อยเท่าไหร่ จะยากจะสาหัสขนาดไหนขอแค่มีที่รักของผมภรรยาของผมรักคุณนะ